สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ 10 นะครับ เดือนมีนานะครับ 2567 นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ยามค่ำๆนะครับ ก็พามาชมนะครับอีกหนึ่งแท่นนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ power ไปขับเบสนะครับ 8 ดอกนะครับ แล้วก็ ขับ21 8 ดอกนะครับ ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับกระแสมาดีมากนะครับ เป็นรุ่นนะครับของเอกอนันต์นะครับ เอกอนันต์นะครับ เอกอนันต์ FB 4000นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สภาพนะครับ 95% นะครับ ตัวนี้ 95% นะครับ นะครับทำไมลูกค้าเอามาขายนะครับ ทำไมลูกค้ามาขายนะครับ ลูกค้ายกไม่ไหวนะครับ น้ำหนักหนักมากนะครับ ลูกค้า ออกงานคนเดียวนะครับ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเป็น switching นะครับ ซื้อมาจากเอกอนันต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ สภาพ 95% นะครับนะครับ หูแทบไม่มีรอยนะครับเนี่ยครับ หูนะครับ ดูได้เลยนะครับ สภาพ เลี่ยมกิฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ สภาพโคตรสวยนะครับ เอกอนันต์ FB 4000นะครับ ตัวนี้ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ ฝาหลังนะครับ แทบไม่มีรอยนะครับเนี่ยฝาหลังนะครับ ฝาหลังนะครับ ด้านข้าง แทบไม่มีรอยนะครับโหโคตรสวยนะครับ ข้างในนะครับ นี่ครับ ข้างในนะครับ เปิดข้างในให้ดูนะครับ หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง2ลูกนะครับ หม้อแปลง2ลูกนะครับข้าวต้มมัดนะครับ2ลูกนะครับคาปานะครับ2 4 6 8 10 12นะครับ12ตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ ก็เป็นตับนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ2ตัวพัดลม power นะครับ นะครับ ข้างในนะครับ โคตรใหญ่นะครับ แน่นๆนะครับ18ได้8ดอกนะครับ21ได้ข้างละ3ถึง4นะครับ เสียงกลางไม่ต้องพูดถึงนะครับ สบายๆนะครับ ตัวนี้ FB นะครับวัดบิดนะครับ ตัวนี้ FB จะเป็นวัดบิดนะครับ สภาพโคตรสวยนะครับเลี่ยมๆนะครับ ลูกค้านะครับ ประกันก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ประกันยังมีอยู่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมเร่งไฟก่อนนะครับเร่งแสงก่อน นะครับ ก็สัญญาณเข้านะครับย้อนนิดนึงนะครับ แป๊บนะครับ ครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น XLR นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น Speakon นะครับ ฝั่งละ2รูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิวลำโพงกับฟิวไฟนะครับ ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ mono stereo แค่นั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัวนี้นะครับเลี่ยมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายในราคาอยู่ที่นะครับ 19,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เอกอนันต์นะครับ 19,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ สภาพโคตรเลี่ยมนะครับ 95% นะครับ ประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับ อย่ากลับมือหนึ่งนะครับ อย่ากลับมือหนึ่งนะครับ ใหม่กว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงแล้วนะครับ ลูกค้านะครับ สภาพโคตรสวยนะครับแทบไม่มีตำหนินะครับอย่างกับเมื่อหนึ่งนะครับเนี่ยครับ แค่มีฝุ่นนะครับ อย่างนี้นะครับ บางๆนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับนี่ครับ แค่มีฝุ่นบางๆแค่นี้นะครับนี่ครับนี่ครับ แค่นี้นะครับ เลี่ยมนะครับ โคตรสวยนะครับเจ้าของซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ ประหยัดต้นทุนลูกค้าไปเลยนะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 0837398945 นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 18 8 ดอกนะครับ 21 ก็ 8 ดอกนะครับ สบายสบายนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ FB จะเป็นวัตต์บิตนะครับ แต่ถ้า P นะครับจะเป็นวัตต์ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นวัตต์บิตนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ นะครับเบเกอร์ตัดนะครับ กระชากไฟนะครับนะครับ หน้าตาโคตรสวยนะครับ โคตรเลี่ยมๆนะครับ ไฟสีฟ้านะครับ อันนี้ไฟ on ซ้ายขวานะครับ โคตรสวยนะครับ แรงนะครับ แรงดีนะครับ ตัวนี้ของเอกอนันต์นะครับ กระแสมาดีมากนะครับเนี่ยครับ ดูหูได้เลยนะครับ ใช้งานหนักไม่หนักนะครับนี่ครับ นะครับ ดู ครับ แค่นี้รู้เลยนะครับ ว่าสภาพเป็นไงบ้างนะครับ แค่นี้นะครับเนี่ยครับ ฝาหลังนะครับเนี่ยครับ โคตรเลี่ยมนะครับ เจ้าของเขาใช้งานน้อยมากนะครับ ยกไม่ไหวนะครับ ซื้อมาก็จอดที่บ้านพักอย่างเดียวนะครับ จอดที่ห้องอย่างเดียวนะครับ แทบไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเลยนะครับ อันนี้ 19,500 บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ ใกล้ๆภาคกลางก็แวะเข้ามาได้นะครับ มารับเองก็ได้นะครับ ในใจนะครับ มารับเองมาฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้ก็เลี่ยมๆนะครับ ลูกค้าไปใช้งานนะครับ อย่างกับมือหนึ่งนะครับ ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ ข้างในแน่นๆนะครับ FB 4000 นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ท่านนั้นขับล่างนะครับ อันนี้ขับเบสอย่างเดียวนะครับ ข้างละ2นะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ ครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับนะครับ นะครับ นะครับเม็ดเดียวนะครับเนี่ยครับ นะครับเม็ดเดียวนะครับโคตรแรงนะครับ นะครับเม็ดเดียวนะครับ นะครับเรือๆนะครับ นะครับ เรือๆนะครับ นะครับ แทบไม่มีกำลังนะครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ นะครับเม็ดเดียวนะครับยังไม่ขึ้นเลยนะครับอันนี้จะเป็นเม็ดออนนะครับสีฟ้าตัวนี้จะเป็นเม็ดออนนะครับตัวนี้นี่ครับเนี่ยครับ เหลือๆนะครับ เหลือๆนะครับ นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ นะครับของเอกอนันต์นะครับ FB 4000 นะครับ วันบิตนะครับ สภาพ 95% นะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางเช็คที่ก่อนโอนได้นะครับสภาพโคตรสวยนะครับเยี่ยมมากนะครับเนี่ยครับ หูนะครับหูหน้าหูข้างนะครับเนี่ยเลี่ยมๆนะครับ 19,500 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ